สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้แม่น้องแฝดพาพี่น้องมาหาปูทรายเนาะจ้ามาเบิงมาเบิงปูทรายนำกันพี่น้องหลายหลายมาเบิงนำกันเลยจ้า
Hey.
อู้ว้าวพี่น้องเบิงมันกลับคืนแล้วพี่น้องเบิงแน่ล่ะกลับคืนเข้าไปใน ทรายบักเร็วนึงพุ่นน่ะ
Oh, there's another one. There's a big one.
โอ้ยพุ่นน่ะโอ้น้ำมาแล้วปลา เว้
Oh my god, it's standing on its own.
อ
Oh my god, it's standing on itself. Look. That little white thing is.
ว้า ว
No, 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 she's taking a video.
ปาดเต็มเลยพี่น้องหันไปเบิดละคราวเดียว เก็บพี่น้องเก็บ
Sand crab for dinner?
Yeah, huh?
What?
<laughs> Yeah, sand crab for dinner. Yeah, maybe for dinner. It's gonna be yummy, huh?
I never had sand crab.
Oh, you want to try? You should take back and then
I mean, I did have a scorpion lollipop today.
deep fry. Yeah,
I know it might sound
yeah.
Like shrimp.
Oh, yeah. They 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 taste like shrimp. Yeah.
They do taste like shrimp.
Yeah, it is. They taste like shrimp.
Oh, there's some over here.
Mm-hmm.
That would make sense.
Yeah. อุ้ยหลาย คักพี่น้อง
I think sand crabs are crustaceans.
โอ้ยจะแม่นมันหลายเบิ่งแน่ล่ะคราวเดียว
Uh,
อืม
Hey, one more.
โอ้ thank you
All right, guys.
คราวเดียว
I think it's time to wrap.
นี่จ้าอ่ะอ่านั่นเลยพี่น้อง เห็นบ่เห็นขนขนนั่นบ่เนี่ย เนี่ยจ้าโอ้ชุด <laughs> นี่พี่น้องก็สิเป็นขนขนจังสิสังเกตเบิ่งกระจกเข้าไปเลยเนี่ย
Starfish!
<laughs> โอ้ really? ไป we go see starfish. เปิดพี่น้องเบิ่งปลาดาวตัวนี้ได้ละอีพ่ออีแม่อู้ยมาตัวใหญ่แท้ปาดเบิ่งแน่เว้อว้าวปาดปลาดาวที่โตใหญ่ที่สุดพี่น้อง โอ้
Ooh!
วู
Wait, down!
้ ปลาดาวตัวนี้ตัวใหญ่ที่สุดพี่น้องเบิ่งแน่ละปื๊ดบ่เคยเห็นเบิ่งแน่ละนี่มือแม่น้องแฝดนะคุณปาดอีพ่ออีแม่มาพิลึกพิลั่นใหญ่แท้บ่ให้ออนซ้อนก็จักสิว่าจังไดล่ะพี่น้องเอ้ย นี่อีกสองโตวพี่น้องฮุบเย้เออ
It's here. Crabs.
โอ้เบิ่งพี่น้อง นี่ปูตัวหนึ่งอ่ะโอ้โอ้โอ้
I hope it doesn't pinch you.
Well, I know how. Hold on. Yeah, see? Ow, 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 ow. See? Oh, this one. Go, buddy, go, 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 go. ปูแมงมุมพี่น้อง โอ้ยบางนั่นล่ะพี่น้อ งพูดน่ะ
I found one, but it's super duper small. I found a super duper small one too.
Yeah ขุดคัน เห็นหลุมกะ มันสิอยู่น้ำยังสิพี่น้องมึงเนี่ย
Look at this one.
แมนเบิดเด้อเบิ่งแน่ล่ะพูดน่ะ Yeah ว้าวหูมันสิเป็นลักษณะนี้พี่น้อง
Sea oyster.
เบิ่งสกูปเบิ่ง หูมันสิเป็นพูดน่ะ
Five of the things coming out.
พูดน่ะ ออกมาพูดน่ะ มีแต่บักหอยกับเนี่ยเนี่ยแมนเบิดพูดน่ะพูด
It's inside its shell.
เฮ้ย โอ้ really?
Oh, one big one right here.
ป๊าดเบิ่งนั่นล่ะพี่น้อง เต็มหนึ่ง
Oh, one
พุ่นนี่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  this one big one, yeah.
Oh, very big.
Uh-huh, very big that.
Is this too small?
Yeah, that is there, the good size, that one. ปูทรายพี่น้อง
So, if you see,
Oh wow, that is a big one, buddy.
and then a few more seconds, it stops.
Mm-hmm. Oh yeah. Oh yeah. โอ้ยเบิ่งนั่นล่ะพี่น้อง เต็มกระถางโอ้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 
Plenty have hair on their back.
โอ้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 มาหลายคักเดี๋ยวพี่น้องโอ้
Okay.
โอ้ wow, that is big.
There might
A lot of them. โอ้ยเบิ่งนั่นล่ะพี่น้องอ่อนซ้อนคักเอาไปเอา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 ไปขัวพี่น้อง
And
เอาเอาเอาโอ้โห they go very fast,
oh, oh, there's one here.
go very fast, they go very quick, very quick, go very quick.
There's one here.
โอ้โห
Look at this quicksand. This quicksand. Sucks in so fast.
โอ้ย
I can't do it.
โอ้ย พี่น้องเอ้ยม่วนคักเพิ่งนั่นล่ะ น้ำกำลังลงพุ่นม่วนคักพี่น้อง ตะวันกำลังสิตกดินโอ้ยบรรยากาศร่มรื่นสดชื่น สนุกสนาน เด็กน้อยนี่บ่อยากเมียบ้านเลยพี่น้อง นี่มื้อนี้เขาก็ได้ปูทรายกับเต็มถังพี่น้องเบิ่งแน่ล่ะ ปูทรายจ้า เอาไปทอดพี่น้องเอ้ยรสชาตินี่คือกันล่ะกับอันกุ้ง คือกันเลยกับกุ้ง กับเออสิให้เปรียบเทียบคือแมงกินูนบ้านเฮาบ่วู้ that is big one. Thank you.
โอเคจ้ะพี่น้องไปพ้อกันกับแม่แฝดอยู่บ้านเลยนะจ้าเดี๋ยวมื้อนี้แม่แฝดสิเฮ็ดอันเมนูทอดอันปูทราย สิทอดปูทรายกินโอเคตามมาเบิ่งเลยจ้า Seasoning แล้วจ้า เครื่องปรุง Almost done ใกล้สุกแล้ว Almost done Almost done หอมฉุยเลย Smell so good. อืม smell very good guys. หอมฉุยฉุยจ้า Let's try มาลองกันเลยจ้า อืม Egg ไข่ล้วนๆค่ะ Egg egg อืม Taste very good. กรอบ crunchy. อืม อืม Taste like shrimp. รสชาติก็จะเหมือนกุ้งอะค่ะ Is um ฝรั่งเขาเรียก sand crab คนไทยเราเรียกจั๊กจั่นทะเล อืม กรอบค่ะ อืม This is first time. First time that I eating that, I not bad, not bad. อืม สุดยอด I'm gonna find some that they have egg. Mm-hmm. Egg. อืม อืมก็อร่อยนะ Very tasty.
Here. Mm. Thank you guys for the like and subscribe. See you in the next video. ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ